วันนี้รากหญ้ากีฬาไทยเดินทางมาติดตามเรื่องราวของทีมฟุตบอลโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนทันสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือ BNT KKFC Academy ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมศักยภาพสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอลโดยมีสโมสรขอนแก่น FC เป็น partnership แบ่งออกเป็นรุ่นอายุ 12 ปี 14 ปี 16 ปี และ 18 ปี ทั้งหมดในจำนวน 125 คนกันเลยทีเดียว ระดับวิชาการนะครับมัธยมต้นเขาจะไปเรียนที่เทศบาลบ้านโนนทันส่วนมัธยมปลายจะไปเรียนที่โรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมซึ่งก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันของทั้งสองโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะมุ่งมั่นมุ่งเน้นให้นักกีฬาฟุตบอลเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยควบคู่ไปกับการเรียนเพราะในอนาคตอาจจะมีแค่ 1% ที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพส่วนอีก 99% ก็จะต้องใช้ชีวิตนอกสนามล่ะครับ
เป้าหมายของที่นี่ครับเราใช้ keyword สำคัญก็คือวินัยดี มีจิตอาสาสุภาพบุรุษยอดนักกีฬาพัฒนาสู่อาชีพ อาชีพที่ทางพวกเราคาดหวังไว้สูงสุดคืออาชีพนักกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นหัวใจเป็นแรงจูงใจให้เข้ามาเล่น แต่ระหว่างทางที่จะเป็นนักกีฬาฟุตบอลได้เนี่ยเขาจะต้องเผชิญตั้งแต่การมีวินัยการทำงานให้สังคมการเป็นสุภาพบุรุษบนพื้นสนามหญ้าและเป็นสุภาพบุรุษบนสังคมรวมไปถึงการได้สถานที่เรียนที่ดีขึ้นผมเองในฐานะผู้บริหารผู้อำนวยการนี้ก็มุ่งเน้นในเรื่องของการเรียนไปด้วยและเล่นฟุตบอลไปด้วยเพราะฟุตบอลจะทำให้คุณเป็นสุภาพบุรุษรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยการเรียนจะทำให้คุณมีความรู้ติดตัวเพราะเชื่อเหลือเกินว่า อาจจะแค่ 1% 2% ที่ก้าวสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ แต่อีก 99% ที่เหลือหรือ 98% ที่เหลือเขาต้องมีอนาคตที่ดีจากการได้เล่นฟุตบอลนั่นคือ concept ของการทำ BNT School Sport Academy ที่นี่
นอกจากน้องๆทุกคนจะทำหน้าที่ในสนามฝึกซ้อมอย่างเต็มที่และทำหน้าที่ในห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับ วันว่างๆก็จะพากันไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เช่นวันนี้ก็ไปรวมตัวกันที่วัดศรีสว่างบ้านโนนทันนะครับเพื่อที่จะกวาดลานวัดล้างห้องน้ำเก็บขยะช่วยแบ่งเบาภาระพระและเณรก็ถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกให้น้องๆเป็นคนที่มีจิตสาธารณะพร้อมจะช่วยเหลือสังคมทุกเมื่อล่ะครับ
กิจกรรมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เราจะพัฒนาเรื่องของวินัยเด็กเรื่องของจิตอาสาเด็กนะครับ ซึ่งนโยบายของโรงเรียนคือทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆ เราจะพาเด็กนะครับออกเรื่องของจิตอาสาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในโรงเรียนเองทั้งนอกสถานที่เอง โดยเฉพาะทางวัด ศรีสว่างโนนทันก็เป็นวัดหนึ่งที่ให้การดูแลโรงเรียนอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่เด็กๆจะต้องมีกิจกรรมมีส่วนร่วมตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ทำบุญเพื่อสังคมครับ
ทำบุญเพื่อสังคม
ครับ
เราคิดว่าเราการทำอย่างนี้เราสามารถสร้างประโยชน์กับสังคมได้มากน้อยแค่ไหน
ได้ ถึงจะได้ไม่มากแต่ก็ภูมิใจครับ
ภูมิใจ
ครับ
จะทำแบบนี้ตลอดไหมครับ
ครับ
ผลงานที่ผ่านมาถือว่าไม่ธรรมดาเลยชนะเลิศรายการเทคโนโลยีนครขอนแก่นครับครั้งที่ 1 รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี คว้ารองแชมป์รายการไทยแลนด์จูเนียร์เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแข่งขันระดับประเทศนะครับมีทั้งหมด 32 ทีมและได้ลำดับที่ 8 ระดับประเทศด้วยแม่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีน้องๆจากที่นี่ได้ไปศึกษาต่อในโควต้านักกีฬาฟุตบอลอยู่หลายมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว รากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชน มานิตย์ ภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีจิมจิ๋วรายงานครับ